สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก็ไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ ก็อันนี้คือเถาวัลย์ผูกนะฮะเดี๋ยวก็จะลง ไม้ช่องประตูรับเงินประตูรับทองนะครับต่อไปแล้วก็นี่ก็ส่วนหนึ่งฮะนี่ นี่คือไม้เท้าเถาวัลย์หลงที่ยังทำไม่เสร็จนะฮะ บางส่วนก็เสร็จแล้วส่วนไม้เท้าประตู คือผีหรือประตูรับเงินประตูรับทองแบบนี้นะฮะบางท่านไม่รู้จัก เห็นไหมครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะฮะไม้ชิ้นเดียว เห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยไม้ชิ้นเดียวนะ มองเห็นใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวอะมาดู โพสต์ของนี้กันคือโพสต์และคลิปนะครับเถาวัลย์ผูกนะฮะ เป็นของมงคลของทนสิทธิ์อันนี้เนื้อประสานกัน นะครับนี่เนื้อประสานกันเห็นรอยจีบเข้าไหมเนี่ย มุดเข้าใต้ล่างนะครับ มุดเข้าใต้ล่าง นี่ก็เหมือนกันนะครับมุดเข้าใต้ล่างนะฮะ เถาวัลย์ผูกนะครับ นี่นี่ก็เหมือนกันอันนี้ ชิ้นนี้เป็นเอ่อเถาวัลย์หลงด้วยนะครับ ชิ้นนี้นะฮะที่ผมถืออยู่เนี่ยออกแดงๆเนี่ยฮะ เถาวัลย์หลงแล้วก็แห้งด้วย นะครับเหมือนกับแห้งตายพายหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะนี่ รอยจีบ เห็นไหมครับคือ นี่ก็ชิ้นหนึ่ง แบบพกติดตัวได้บายบาย หรือจะเอาชัดเจนกลัวไม่มั่นใจว่าไม่ผูก ใช่ไหมฮะกลัววันเนื้อเขามาพันกันอะไรงั้นอ่ะชัดเจนก็ได้มี เห็นไหมฮะ เห็นไหมรัดแน่นเลยเนี่ย จนเส้นเนี้ยบุ๋มไปเลย นะครับเนี่ย ปิเลยอ่ะ เนี่ยเนื้อประสานกันเชื่อมธรรมชาติ เขาจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว เห็นไหมฮะ เถาวัลย์ผูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยม้วนนี่ขึ้นมาทะลุนี่ เห็นไหมครับหรือไม่ชัดเจนกลัวไม่มั่นใจอ่ะชัดเจนกว่า จากเส้นยาวนะฮะแล้วก็ตัดแล้วนะครับจากเส้นยาวที่วันก่อนลงโพสต์ไป คือไม่ทันนะฮะไม่ทันเพราะว่าทำหลายอย่างนะครับ ทำหลายอย่าง ดูได้เลยสดๆอยู่นะครับ ดูเนื้อดูในร่องตรงร่องเนื้อเนี่ยฮะ เนี่ยตรงร่องตามร่องอย่างเงี้ยท่านจะเห็นเนี่ย เห็นไหมฮะเป็นเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะบางอันก็บุ๋มไปเลย นี่เห็นไหมเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นชัดเลย นี่ นี่เห็นนะฮะ ให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยดูได้เลย มีหลายชิ้นต้องรีบหน่อยนะครับ ดูไม่ทันหรือคลิปเวลาไม่พอก็เพราะนี่สามนาทีแล้วเดี๋ยวลงโพสต์ไม่ได้นะครับเนี่ยดู ดูเนื้อได้เห็นไหม ชัดเจน นะครับ ก็เถาวัลย์ผูกก็ย่อมมีราคานะครับเพราะเป็นของมงคลของทนสิทธิ์และหายาก นะฮะ ก็อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ ก็สนใจก็ทักได้อันนี้ชิ้นเล็กๆก็ไม่แพงนะครับ ถึงชิ้นเล็กแต่แข็งนะครับเนี่ยบอกได้เลย นะฮะอันนี้ก็ร้อยผูกกัน นะครับร้อยผูกมั่วเลย นี่ก็พันผูกนะครับนี่ อันนี้ที่ได้มาวันนั้นนะฮะแล้วก็นี่ชิ้นที่ถ่ายคลิปวันนั้นที่โดนต่อไล่ต่อยกันด้วย นะนี่เขาผูกเองที่ผมถ่ายไว้ ถ่ายแล้วลงโพสต์ไปจำได้ไหมฮะเมื่อไม่กี่วันนี้ นี่กัน แข็งครับแกะไม่ออกบอกได้เลยเนี่ย แกะไม่ออกเห็นไหมฮะเนี่ย แกะไม่ออกครับเนี่ย นะฮะอ่ะ ชอบแบบนี้แล้วแต่ความชอบนะครับสี่นาทีกว่าแล้วเนี่ยพันผูกกลมเกลียวเลยเนี่ย มัดจิตมัดใจนะครับนี่แกะไม่ออกครับบอกได้เลยเนี่ย ของเขาแข็ง ของแท้นะครับจากป่าจากเขา ชอบแบบไหนนะฮะเนี่ยเส้นเล็กแต่แข็ง นี่ก็ผูกกันเห็นไหมครับ เขาผูกร้อยพันเองเขาเนี่ย เราไม่แกะออกนะเนี่ยเพราะมีหญ้าแล้วก็มี เครือเขาหลงเส้นผมนางไม้ติดด้วยนะครับเราไม่แกะออก เห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เราไม่แกะอ่ะโอเคสนใจชอบชิ้นไหนก็สอบถามทักกันได้นะครับ ทักกันได้ ทุกชิ้นรับประกันว่าผูกแท้แน่นอนนะครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยที่ควานช้างเขาชอบใช้เพราะว่าไม่มีรูไม่มีรูคำว่าไม่มีรูก็แบบนี้นะครับ เนื้อประสานกันแล้วเนี่ย เริ่มแล้วหรือจะเอาเนื้อชิดกันก็ได้ แล้วแต่ความชอบความศรัทธาโอเคครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์กาไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ขอบคุณทุกคนทุกท่านเบอร์โทรติดต่อศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม นะฮะเบอร์โทรเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ครับผม เบอร์โทรเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะฮะ หรือเฟซจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ทั้งกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันขอบคุณครับ รีบนิดนึงนะฮะเพราะว่า ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับ ฝนกำลังจะตกแล้วแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวลง ช่องประตูเงินประตูทองต่อไม้นะครับไม้ช่องประตูเงินประตูทองแล้วก็ตามด้วยไม้เท้าเถาวัลย์หลง นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านครับ